อ่านะวันนี้ก็สวัสดีกันด้วยก็อยู่กับรายการ Inside Studio Minecraft นะ วันนี้จะมา เอ่อ ไม่ใช่วันนี้จะมานะ วันนี้เออคือมีคน แบบถามกันจังว่า เออ เดี๋ยวแป๊บนึง คอมเมนต์นะ ตอนนี้โหลดไม่ได้แล้วเหรอ เออ นะ เว็บใช้ไม่ได้แล้วอะไรก็ไม่รู้นะฮะ ก็จะมาให้ดูอีกทีนึงนะว่ามันยังใช้ได้อยู่นะ ก็ โอเค อย่างแรกก็ นะคลิปวิดีโอเดิมก็ปล่อยๆไปนะ โอเค อย่างแรกก็เออเข้ามาที่เว็บนี้นะ นะ เว็บนี้ฮะ แล้วก็กดปุ่มเขียวๆนะนะ ดาวน์โหลดเนี่ยนะ นะครับ โอเค กดไป เสร็จแล้วก็จะเด้งหน้านี้ขึ้นมาเลยนะ เด้งหน้านี้ขึ้นมานะ อ่า แต่ว่าบางคนนะ อ่า แป๊บนึง อ้าว เหี้ย บาง อืม บางคนนะ เดี๋ยวเราออกออกก่อน ออกก่อน เราเอา เราเอา เชี่ย เราเอายังไงเนี่ย อืม เราเอายังไงเนาะ อ่ะ ช่างมันเถอะนะ บางคนคือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ล็อกอินเข้ามานะ มันก็เลยไม่สามารถโหลดได้นะ ก็ล็อกอินเข้าไปก่อนนะ มันจะหานะนะโอ ชื่ออินดี้มากนะ ไม่มีปุ่มล็อกอินแล้วฮะ ปุ่มล็อกอิน ปุ่มล็อกอิน โอเค ช่างมันนะ อ่า นี่นะนะ โอเค ล็อก เอ่อ ออกมานะ เดี๋ยวจะเอา แปะ แปะลิงก์ เอ่อ นั่นนะ อะไรนะ Too many item นะ โอเค อย่างแรกคือ ที่เขาโหลดไม่ได้ก็คือนะ คือเขาไม่ได้ เขาไม่ได้ล็อกอินเข้าไปนะ อย่างแรกแล้วก็ sign in จะใช้ Steam หรือว่า Google ก็ได้นะ โอเค เป็น Google แล้วกันนะ อ่าฮะ Remember me ไปเลยนะ อ่ะ กด Sign in นะ โอ้ มัน sign in กี่ทีแล้วเนี่ย Sign in Sign in นะ โอเค แล้วก็กดยอมรับไปนะ บางคนก็บอกเข้าไม่ได้ เข้าไม่ได้ โอ้ น่าเดี๋ยวจะดูเลยว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะ โอเค มาเข้ามาหน้านี้นะ ก็ search search ไปนะ T M I too many item too many item เอ่อ จำไม่ได้เหมือนกันนะ ช่างมันเถอะฮะ ก็ เดี๋ยวจะเอาลิงก์แปะไว้ให้นะ ก็แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยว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  history ไก่ อ่า ไปไหนหนอ นี่นะ จะเอาลิงก์แปะไว้ให้เลยนะ นี่นะ ลิงก์แบบนี้เลยนะ ก็ใส่ sign in เรียบร้อย แต่เราต้องล็อก login ก่อนนะ มาถึงหน้านี้ก็ login เข้าไปก่อนนะ แล้วถึงจะดาวน์โหลดได้นะ กดดาวน์โหลดเข้ามานะ โอเคนะ ก็กดดาวน์โหลดไปเลยนะ แต่ว่าดาวน์โหลดแล้วนะ เนี่ย ดาวน์โหลดมาแล้วแต่เฮ้ยทำไมเปิดไป WinZip วะ โอเค ช่างมันเถอะนะ ดาวน์โหลดมาแล้วนะ ก็ ไปที่ฝาฟุตเอ่อ ขอ ขอย้ำไว้ก่อนนะว่า Don't Starve นี้ไม่ใช่ของแท้นะ เป็นเกมเถื่อนนะ เป็นของเถื่อนนะ คือ ก็ไม่รู้ว่ามัน ยังไงนะ แต่ว่ามันน่าจะใช้ได้นะ ก็ เข้าไปที่ Don't Starve นะ อ่า แล้วเข้าไปที่ เอ่อ mod แล้วก็ลากลิงก์ อ้าวเชี่ย ลิงก์นี้เข้าไปนะ เอ่อ ลิงก์อะไรเนี่ย โฟลเดอร์นะ เออ นะ มาแล้วนะ โอเค พอมันมาเสร็จปุ๊บเนี่ย เดี๋ยวเราเช็คดูก่อนมีเปล่า ทุกอย่างมีครบเรียบร้อยนะ ก็เข้าไปที่ เกม ตัวเกมนะ ตัวเกมใหญ่ปะ ไม่ได้เล่นมาชาติหนึ่งแล้วนะ โอเค โอเคนะ มันใช้โอเคนะ ก็มาเข้ามาในเกมนะ เดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ เสร็จแล้วนะ ก็ไปที่ mod นะ ก็จะเห็นกากบาทเต็มไปหมดนะ ไปที่ Too Many Item นะ แล้วกด Apply นะ คือติ๊กถูกนะ I understand นะ เอาอีกทีนะ Too Many Item ตอนแรกมันจะเป็นกากบาทนะ ให้ติ๊กถูกนะ ติ๊กถูกปุ๊บนะ ก็กด Apply ติ๊กถูกแล้วกด Apply โอเคนะ อ่ะ เรามาดูว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่านะ อ่า เดี๋ยวเกมนะ อะไรก็ได้ไปฮะ yes เอาโหลด เอาเอาเอาอย่าค้างแล้วกันนะ โอเคฮะ นะ โอเคนะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ วิ่งไปวิ่งมาตอกแตกตอกแตกนะเสร็จปุ๊บกดตัวทีนะ หน้าก็จะเห็นดูไม่ได้ไอเทมโผล่ขึ้นมานะ ปอกแป๊กปอกแป๊กนะ โอเค ก็เก็บได้ เก็บได้นะ เก็บได้ เก็บได้นะ เก็บได้ เก็บได้หมดนะ นะ อย่ากินนะ อย่ากินหิว หิวครับ หิว กินเถอะครับ กินเลยครับ กิน อิ่มแล้วเหรอ อ่า นะ โอเคฮะ ก็เห็นว่ามันใช้ได้นะ เพราะว่าอันเก่ามันเป็นแค่รูปภาพนะ อาจแบบบางคนอาจจะไม่เชื่อนะ อ่า มันลองให้ดูแล้วนะ ตืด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 นะ ก็เล่นได้นะ โอเค ก็ออกนะ ออก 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 ออกครับ อ่า นะ ก็ เล่นได้นะ แล้วก็มีอีกคำนึงนะ เขาถามมาว่า เออ เดี๋ยวเปิดดูก่อน ลืมนะ ไหนอยู่ที่ไหนเด้อ อ่า ก็มากันต่อเลยนะ ก็จะเจอกับหน้านี้นะ เออ ก็จะมีคนมาเข้ามาถามนะว่า อ่า แล้วออนไลน์เนี่ยนะ มอดเนี่ยมันใช้ได้หรือเปล่านะ ก็จะมาให้ดูเลยนะว่ามันใช้ได้หรือไม่นะ โอเค อย่างแรกก็ เออ คือมีอย่างหนึ่งที่ยังไม่รู้ ยังไม่ ยังไม่แน่ใจนะ คือว่าไอออนไลน์มันใช่ Don't Starve Together หรือเปล่านะ Don't Starve Together C A R V E Together โอเค นะ ใช่หรือเปล่า อ่า นะ เราก็หวังว่ามันให้มันใช่แล้วกันนะ เพราะว่า Don't Starve Together ก็มีตั้งนานตั้งชาติหนึ่งแล้วนะ โอเค ก็เข้า Don't Starve Together นะ แล้วก็บิน เปิดเกมนะ
โอเคเดี๋ยวก็ไปเจอกัน
ก็มาอยู่กับ Don't Starve Together นะ
ในโปรแกรม
เป็นเวอร์ชัน Cross Beta นะ ก็โหลดมาชาติหนึ่งแล้วนะ พูดซ้ำๆทำไมนะ ก็ มาเพย์กันเลยแล้วกันนะ ก็ไม่รู้มันทำไมอาจจะเป็นเพราะเป็นของก๊อปนะมันก็เลยไม่ใช่ของก๊อปเขาเรียกว่าอะไรของเกมเถื่อนนะมันก็เลยเป็น Steam ออฟไลน์อยู่ตลอดเวลาแล้วก็ login in มาชาติหนึ่งแล้วนะ เพย์ออนไลน์ไปเลยแล้วกันนะไม่สนแล้วนะ เอ่อสร้างสร้าง สร้างสร้างสร้างเซิร์ฟเวอร์สร้างยังไงเนาะลืมไปเลย เดี๋ยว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  นี่คืออะไรฮะช่างมันเถอะนะ อืม อ่านี่ไงฮะ ใช้ mod ได้หรือเปล่านะ mod enable ตรงนี้นะกด yes ไปนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเขาว่า ไม่มีให้ select mod นะ ไม่ใช่ว่าใช้ได้หรือเปล่าไปลองดูแล้วกันนะ อืม มันจะมีตรงนี้นะ mod enable ก็โอเค อืม โทรเซิร์ฟเวอร์เลย อ่า test โอเค password อ่าเล่นคนเดียวพอละหนึ่งสอง นะมาเลือกตัวละครกันนะ ต่อนะ เอ่อ เราจะเป็น เอ่อ เป็นอะไรดี เป็นวิลสันนะกันนะ อืม ไทยแลนด์เกมเมอร์ อ๋อ เปลี่ยนชื่อได้นะ แต่ขี้เกียจเปลี่ยนนะไว้ทีหลังนะ ไม่รู้สิ อ่า แสดงว่าออนไลน์ใช้ mod ไม่ได้นะ นะ โอเค ก็ เอ่อ ก็เป็นมือใหม่นะ หัด หัดทำอยู่นะ ขายก็น้อยนิดนะ ก็ผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะ ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะ แล้วเจอกันวันอื่น บ๊ายบาย